ที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงในวันนี้นะคะ เป็นแถลงเล็กๆน้อยๆเนาะ เกี่ยวกับวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะแถลงก็คือว่าจะเป็นการต่อต้านการใช้สารต้องห้ามในนักกีฬานะคะ โดยที่มี spokesperson 2 คนที่เป็นผู้บริหารของเราก็คือมีคุณเปรมนะคะ แล้วก็กรรมการผู้จัดการวันแชมเปี้ยนชิพประเทศไทย และคุณปลายประธานวันแชมเปี้ยนชิพประเทศไทย เดี๋ยวรบกวนคุณปลายช่วยเปิดงานนิดนึงค่ะ
นะครับก็ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
มีไมค์ด้วยเหรอ
อ๋อไม่ไมค์เป็นไมค์ของสื่อครับ
ไม่ อ๋อโอเค
เราจะ record กับกล้อง
คือพูดตรงนี้เลยนะได้เลยนะโอเคได้ครับก็ขอบคุณนะครับทางพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เนื่องจาก
พูดได้เลยครับพูดได้เลยครับ
ONE Championship เนี่ยเราเรียกได้ว่าเรามีความภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นสื่อกีฬาอันดับโลกแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเราเป็นสื่อกีฬาในด้านของกีฬาการต่อสู้ที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดในโลก เราคือผู้ที่เรียกว่านำพาเอาศิลปะการต่อสู้อย่างเช่นมวยไทยไปสู่ในระดับโลกนะครับนั่นหมายความว่านอกเหนือจาก รายการการต่อสู้ที่ดุเดือดเร้าใจ มีคุณภาพ production ที่สูงที่สุดมีเรียกว่าระดับของนักกีฬาและการต่อสู้ที่สูงที่สุดในโลกค่าตอบแทนที่สูงที่สุดในโลกแล้วเนี่ยเรายังคำนึงถึงเรื่องของแน่นอนครับเรื่อง ความปลอดภัยเรื่องของความยุติธรรมในการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นในระบบการตัดสินหรืออย่างที่เรากำลังจะมีประกาศในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ มาตรการของการป้องกันและควบคุมเรื่องของสารกระตุ้นต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นความท้าทายที่อยู่ในอุตสาหกรรมของกีฬาการต่อสู้ในทั่วโลกนะครับซึ่งเราในฐานะที่เป็นองค์กรที่เป็นผู้นำตรงนี้เราจึงมีมาตรการที่เข้มงวดแล้วก็เข้มข้นนะครับในอันดับสูงนะครับของโลกเพื่อที่เราจะคงมาตรฐานความเป็นสากลและความเป็น world class promoter และ sport entertainment property นะครับ โดย One Championship นะครับเราได้ มีกระบวนการการสุ่มตรวจนะครับสารกระตุ้นตรงนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นโปรโตคอลมาตรฐานมาอยู่แล้วซึ่ง กระบวนการสุ่มตรวจเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลานะครับแล้วก็ทุกคน สามารถถูกตรวจได้ในเวลาไหนก็ได้นะครับไม่มีข้อยกเว้นและถ้าเกิดมีคนที่ถูกตรวจพบเนี่ยเราก็จะมีมาตรการที่ตามมาที่เรายึดอิงตามหลักการของกติกาสากลที่เห็นได้ในรายการสากลหรือการแข่งขันอย่างเช่นแบบในพวกแบบโอลิมปิกหรืออะไรอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้มากนะครับแล้วก็ในวันนี้เราก็คือมีเรื่องที่จะประกาศเกี่ยวกับสิ่งที่เราค้นพบนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะอาจจะขอเรียนเชิญให้ทางคุณเปรมนะครับได้ลงรายละเอียดของผลของการตรวจสอบล่าสุดตรงนี้นะครับ
ครับสำหรับผลการตรวจสอบนะครับ ผมต้องขออนุญาตอ่านเพื่อให้ข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนนะครับผม เมื่อในวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ 2566 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ของ International Doping and Testing Management ซึ่งเป็นหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญในการตรวจ หาสารต้องห้ามในนักกีฬา ได้ดำเนินการตรวจสอบสารสำหรับนักกีฬาชื่อเพชรทนงที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ การเก็บตัวอย่างและการดำเนินการต่างๆ เป็นไปด้วยดี โดยมี Karolinska Doping Control Laboratory หรือมหาวิทยาลัย Karolinska Hospital ของประเทศสวีเดนเป็นผู้ตรวจสอบผลแลบนะครับ โดยได้พบสาร เมทาโนโลนและ โบโดโนน ในตัวอย่างของนักกีฬา ซึ่งสารทั้งสองชนิดถือว่าเป็นสารสเตียรอยด์ซึ่งนับเป็นสารต้องห้ามใน list ของ World Anti-Doping Agency หรือเรียกว่า WADA ซึ่งเป็นองค์กรต่อต้านการใช้สารเสพติดของโลก อยากจะบอกว่าซึ่งถือว่าเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬานะครับว่าจะมีสารใดๆ เข้าสู่ร่างกายโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ทางวันแชมเปี้ยนชิพต้องขอระงับการแข่งขันเป็นเวลา 1 ปี และขอให้ทางเพชรทนง ได้ทำการสละเข็มขัดแชมป์ แบนตัมเวทคิกบ็อกซิ่งของวันแชมเปี้ยนชิพ โดยจะมีผลตั้งแต่เริ่ม การตรวจคือวันที่ 3 มิถุนายนเป็นต้นไป แต่นักกีฬานะครับก็สามารถยื่นอุทธรณ์โดยใช้ B-Sample ได้ ขอบคุณครับ
อาจารย์เปิดหนังสือนะคะ
ครับ
เป็นให้นักฟังได้เลยเป็น Q&A เลย
ได้ครับ
แล้วก็ Q&A
โอเค
เลยได้เลยครับ
งั้น โอเค งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนมีอะไรถามยกมือแล้วก็สอบถามได้นะคะ แจ้งชื่อแล้วก็ publication แล้วก็ถามได้เลยค่ะ
อืม
Yeah.
คือ
งั้นผมสอบถาม
ใครก็ตาม ที่เป็นแชมป์ของวัน จะมีการตรวจ ทุกแชมป์หรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นว่าแชมป์ครับ ใครก็ตามก็ได้ครับ เราจะสุ่มตรวจหมดครับ
ทุกคนสามารถโดนตรวจได้หมดเลยครับ
ครับเข้าใจครับแต่ว่าเฉพาะแชมป์เนี่ยเราจะตรวจเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาไม่ทราบว่าทางวันมีการสุ่มตรวจกี่ตัวอย่างครับ
ซึ่งมันมีการสุ่มตรวจอยู่แล้วครับ เรา ไม่สามารถบอกได้ครับ
ที่ผ่านมาครับ
แต่เรามีการทำตลอดแล้วก็เป็น random testing ทั้งใน
แต่เรามีการทำตลอดครับ
competition และ out of competition ตามหลักมาตรฐานสากลครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่ามีการสุ่มตรวจไปแล้วกี่เคสครับ
อันนี้บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้
เรามีทำมาตลอดโดยตลอดครับ
ผมถามนิดนึงถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าเทียบกับการเปอร์เซ็นต์ของการสุ่มตรวจสมมติกรณี100เคสจะถูกตรวจสักประมาณเท่าไหร่ครับ สมมติ100เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวเลขตัวนี้ยังไม่สามารถบอกได้ครับเพราะมันเป็นตัวเลขที่ทางทีมงานตรวจก็จะมีตรงนี้อยู่ ซึ่งเป็นองค์กรเป็นหน่วยงานที่เป็น third party นะครับที่เราไม่ได้ควบคุมโดยตรง
เราจะไม่จัดเพชรทนง1 ปี
เราจะเขาจะต้องหยุดการแข่งขันเป็นเวลา1 ปีครับ
แล้วครบ1 ปีแล้วจะมีมาตรการอะไรต่อ
ก็เขาก็สามารถที่จะ return กลับมาแข่งขันได้หากเขา ไม่มีในเรื่องของสารกระตุ้นหรือว่าตรวจสอบตรงนั้นผ่าน
ใช้หลักอะไรในการสุ่มตรวจครับ
ก็คือสุ่มตรวจเลยครับไม่จำกัดว่าจะเป็น นักกีฬาระดับล่างหรือนักกีฬาระดับแชมป์ทุกคนมีโอกาสถูกสุ่มตรวจได้หมดตลอดเวลา
อันนี้ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยฮะคือชกเสร็จไปแล้วใช่ไหมครับถึงมีการตรวจหรือว่า สุ่มตรวจก่อนชก
เรามีการตรวจทั้ง ในช่วง competition และก็ out of competition เหมือนกับตามมาตรฐานสากลเลยครับ
ตอนนี้แชมป์เพชรทนงก็คือสละเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก็ตอนนี้เราก็ประกาศแล้วว่าเขาต้องสละแชมป์ครับ
อันนี้ไม่เรียกสละนะครับเรียกว่ายึดนะครับ ถูกไหม
ครับ
โอเค
แล้วในแชมป์ที่เพชรทนงเป็นแชมป์ตอนนี้มีการวางแผนไหมว่าในอนาคตจะมีการจัด ชิงแชมป์ในรุ่นนี้
ก็จำเป็นที่ก็ต้องมีการชิงแชมป์ขึ้นมาใหม่ครับ
ช้าหรือว่าเร็ว
ก็คงเร็วที่สุดเท่าที่เราจะจัดได้ครับ
แล้วการสุ่มตรวจตรงนี้รวมไปถึงนักกีฬาที่เป็นของทางวันลุมพินีด้วย
ตอนนี้ก็คือเรามีแผนที่จะสุ่มตรวจไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ สามารถเกิดขึ้นได้หมด
นอกจากการ จะไม่จัด1 ปีแล้วฮะ มีบทลงโทษอะไรบ้างอาทิเช่นอาจจะยึด เงินรางวัลหรืออะไรประมาณนี้มีไหมฮะ หรือแค่ไม่จัดแค่แบนแค่1
ตอนนี้ก็คือแค่ให้
แค่แบน1 ปี
กับ
ต้องคืนแชมป์ครับ
ก็อาจจะมี
มีคำถาม
มีไหมครับ
ครับ
ครับ
เราก็ช็อกครับ
ตะลึง ได้ฟังข่าวนี้
ครับ
ถ้างั้นผมถามความรู้สึกของทางสองผู้บริหารนะครับ ในเมื่อเพชรทนงโดนแบนหรือโดนปลดแชมป์เนี่ย พอจะมีความรู้สึกในกับกรณีนี้ครับ
ก็แน่นอนครับในใจหนึ่ง เราก็รู้สึกแบบเสียใจแล้วก็ผิดหวังนะที่แบบสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในตำแหน่งแชมป์ของเราแต่ในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยมันเป็นความจำเป็นในฐานะที่เรา ต้องเป็นโปรโมเตอร์และสื่อกีฬาระดับโลกที่ต้องนำเอามาตรฐานสากลตรงนี้มาใช้และ ไม่สามารถเรียกว่าเหมือนกับ make ข้อยกเว้นหรือ exception ให้แก่ใครได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยคนต่างชาติเป็นแชมป์หรือไม่ได้เป็นแชมป์
แล้วอย่างเคสนี้เป็นนักกีฬาคนแรกของวันเลยไหมครับที่มีการสุ่มตรวจเจอสารตรงนี้ครับ
ไม่ใช่นักกีฬาคนแรกครับ
แต่ก็เป็นนักกีฬาไทยคนแรก
นักกีฬาไทยคนแรก
เป็นแชมป์คนแรกด้วย
ครับ
มาตรการป้องกันของวัน นับจากนี้ไป
ครับ
จะเป็นไงฮะ
ซึ่งใน คนที่เซ็นสัญญา contract กับเราเนี่ยจะมีชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเรื่องว่าสารกระตุ้นต่างๆต้องห้ามเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องละเว้นไม่แตะต้องนะและคุณมีสิทธิ์ถูกตรวจตรงนี้ได้ตลอดเวลาเราก็จะมีการกำชับตรงนี้กับนักกีฬาทุกๆคนนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวมไปถึงเขาต้องพร้อมที่จะเรียกได้ว่าถูกตรวจสอบไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ
อย่างเช่นในวันที่มีการชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยครับ มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าในวันนั้นเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากการชั่งน้ำหนักตรวจค่าน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมีการตรวจตรงนี้เป็นการ play safe ไปก่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ อย่างที่ว่าครับสามารถตรวจเมื่อไหร่ก็ได้และตอนไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ไม่ได้จำเป็นแค่ว่าจะต้องเป็นที่สนามมวยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
การตัดสินนี้ถือว่าเป็นที่สุดไหมครับอย่างกรณีเพชรทนงสามารถยื่นเรื่อง
ก็สามารถ
หรือว่าอุทธรณ์
ก็ที่บอกไปว่าสามารถอุทธรณ์ได้ครับ
อุทธรณ์ sample B ได้ครับ
ใช่ครับซึ่งเรามี Sample B ของเพชรทนงซึ่งมีเก็บไว้แล้ว
ครับคือเขาสามารถแจ้งได้ว่าคือตั้งใจไม่ตั้งใจนี่มีส่วนต่อการตัดสินไหมครับ ตัดสินการลงโทษไหมครับ
ก็ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬาครับที่เขาจำเป็นที่จะต้องดูแลร่างกายตัวเองและ make sure ว่าร่างกายของเขาไม่มีสารกระตุ้นหรือสารต้องห้ามตรงนี้เข้าไปในตามบริบทของการที่เป็นนักกีฬาระดับ world class และยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าคนที่เป็นแชมเปี้ยนโลกด้วยแล้วก็มีระบุใน contract ชัดเจนเพราะนั้นเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬาที่ต้องดูแลตรงนี้ครับ
มีผล
ทราบว่าขอโทษนะคะทราบว่าเพชรทนงมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาของทีมชาติไทยด้วยค่ะไม่ทราบว่า ผลการทดสอบตรงนี้มีผลกับหน้าที่การงานของเขาไหม
อันนี้เราก็ไม่ทราบครับ
ครับอยู่อาจจะต้องอยู่ที่ทาง
ก็ อยู่ทาง
การกีฬาประเทศไทยว่าเขาจะ consider อย่างไรกับเคสของคุณเพชรทนง
ค่ะ
ในเรื่องนี้เราได้แจ้งให้ทางกกทได้ทราบแล้วใช่ไหมครับหรือเปล่าต้องแจ้งไหมฮะหรือไม่จำเป็น
นี่การแจ้งนี่เป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
ครับสื่อนะครับ
ตอนนี้แจ้งกับสื่อคนแรกแล้วก็จะมีการทำเรื่องถึงกกทต่อไปอีกหรือเปล่าแจ้ง
ใช่ครับ
ไม่ครับใน
ให้ทราบ
จริงๆครับ
รายของเราก็คืออยู่เท่านี้ครับ
ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ทางคุณเพชรทนงจะต้องคุยกับทางกกทเอง นะครับ
ครับ
นอกจากมีการ ลงโทษในการเบรก1 ปีแล้วเนี่ย เราจะในอนาคตจะมีการ มาตรการปรับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ในกรณีที่หากมีใคร โดบ
ก็เราก็จะยึดอิงตามหลักสากลแบบที่ทำอยู่เลยครับ
ตามหลักสากล
ใช่ครับ
เพราะว่าผมชื่นชมนะที่วัน มีการเห็นมีข่าวว่าเซ็นใครเซ็นสัญญากับวัน จะต้องมีเงื่อนไขหนึ่งถ้าหากว่ากรณี ทรยศล้มมวย
ครับ
จะถูกปรับ5 ล้านบาท
ใช่ครับ
แล้วในกรณีเกี่ยวกับเรื่องโดปนี่จะเอามาโยงได้ไหมว่า จะมีการปรับอะไรด้วย เพิ่มเติมหมายถึงมาตรการเพิ่มเติม
คงไม่ครับเพราะว่าเราคงยึดติดกับ
สำหรับ หลักสากล
หลักสากล
นะครับเขาไม่ได้มีการปรับอะไรแค่เพียงแค่การแบนการที่มีโอกาสจะต้องสูญเสียแชมป์มันก็เป็นสิ่งที่ทำกันอยู่ทั่วไปอยู่แล้วครับ
มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
นิดหนึ่งครับสารที่ตรวจเจอเนี่ย มันจะเข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีไหนได้บ้างครับ
เข้าสู่ร่างกายถ้า คือสารกระตุ้นก็มีได้ทั้ง
ไม่ได้เป็นสารสเตียรอยด์เลยอะครับ
เป็น anabolic steroid ครับ
มันก็ คงมีวิธีเดียวครับ
คือ
ฉีด
คือต้องมีฉีดเข้าครับ
คือเราถนัดดมใช่ไหม
เสพผิดนะ
ขอโทษทีขอโทษที ลืม
ก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมที่นักกีฬาอาจจะไปทานอะไรซึ่งไม่รู้ ว่ามันมีสารต้องห้ามแต่ถ้าโอเคถ้าฉีดอย่างเดียวก็คงจบครับ
ครับ
จริงๆมันมีหลายอย่าง
เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่ไปใส่กัญชาเราจะรู้ไหม ถูกว่าเราไม่รู้
แต่ถึงแม้ยังไงก็ตามครับมันไม่ว่าจะเป็น
แต่ถ้ามันฉีดอย่างเดียวมันก็จบ
สารเข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะการฉีดหรือการทานตามหลักสากลแล้ว นักกีฬาคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้เขาต้อง make sure ว่าสิ่งที่เขาทานสิ่งที่เขาดูแลที่
ครับ
intake เข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม อาจมีส่งผลกับการแข่งขันหรือ career เขาได้เพราะนั้นเป็นความรับผิดชอบของเขาซึ่งตามหลักสากลเขาใช้วิธีแบบนี้
คือผมอยากจะ ตั้งข้อสังเกตนิดนึงครับตามที่ทั้งสองท่านบอกว่า นักกีฬาที่ได้มีการเซ็นสัญญากับทางวันถึงจะต้องมีการมีข้อนี้ระบุเอาไว้นะฮะว่าเรื่องของสารกระตุ้นต้องห้ามแต่ว่าในส่วนของวันลุมพินีอย่างเงี้ย นะฮะวันลุมพินีในวันที่จะมีการก่อนชกหรือว่าทำน้ำหนักตัวเนี่ยผมว่าผมขอแนะนำนิดนึงคือเราอาจจะมีการทำความเข้าใจกับทางนักมวยทางพี่เลี้ยงว่าเฮ้ยไอ้เคสกรณีลักษณะแบบนี้
ครับ
ห้ามเด็ดขาดนะ เพื่ออย่างน้อยเนี่ยจะเป็นความรู้ในการให้กับนักมวยที่มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่รู้เท่าไม่ถึงการเลยครับ
อืมครับ อ่า เข้าใจครับเราก็จะมีการสื่อสารแล้วก็กำชับมาตรการตรงนี้กับนักกีฬาทุกคนไม่ว่าจะเป็นในวันแชมเปี้ยนชิพหรือในวันลุมพินีก็ตามครับ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องสารกระตุ้นเพราะบางที่เนี่ยเขาบอกว่าแม้กระทั่งโอลิมปิกอย่างที่ท่านพูดเอาไว้เนี่ยปรากฏว่าบางครั้ง การกินยาแก้หวัดแก้ไข้ อาจจะ มีส่วนโดนด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเคยมีข่าวมาทำนองนี้ว่าไอ้กินยานี่ไปมันไม่ใช่สเตียรอยด์
ก็
ซึ่งมันสารที่ต้องห้ามเนี่ยอาจจะไม่ใช่สเตียรอยด์อย่างเดียวแต่สเตียรอยด์นี่แรงที่สุดเท่าที่ทราบนะครับคราวนี้มันเป็นอย่างแบบอื่นเนี่ยโอลิมปิกเขาก็อาจจะไม่ให้ก็ได้นะ คราวนี้ไม่ทราบว่าทางวันบอกว่าใช้ระดับเดียวกับโอลิมปิกเนี่ย มันจะ เป็น อย่างไรบ้างเนี่ยผมก็ยัง
คือเรา
สงสัย
คืออย่างที่บอกครับสองสารมันเป็นสารสเตียรอยด์เลยครับซึ่งมันเป็นที่เราพบเจอครับมันเป็นสารที่เจอ ในการตรวจนะครับสองสารนี้เป็นสองสารที่ ห้ามเลยของใน WADA ครับของ World Anti-Doping Agency อะครับผม
ครับ
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสารที่อยู่ใน list ของ WADA เราอิงตามนั้นเลยครับ
อ๋อต้องเอาตามวาด้าเลยนะ
ก็คือมาตรฐาน
ใช่ครับ
ของโอลิมปิกเลยครับ
ผมต้องไปดูวาด้าเขาห้ามอะไรบ้าง
ของในรายของเพชรทนงนี่ตรวจปัสสาวะเจอหรือว่าตรวจเลือดครับ พอทราบไหมฮะ พอให้ข้อมูลได้ไหมฮะ
อันนี้ เป็นตรวจปัสสาวะครับ
มีไหมคะคำถามเพิ่มเติม ดีไหมคะ ลุยมีคำถามค่ะ
ตอนนี้แชมป์ว่างแล้ววางใครขึ้นมาชิงอันนี้วางคู่มวยไว้แล้วหรือยังครับ
ก็เดี๋ยวกำลังเป็นสิ่งที่กำลังหารือกันภายในอยู่ครับก็แน่นอนก็คงต้องให้คนที่อยู่ในอันดับ top ๆของรุ่นมีโอกาสที่จะได้ชิงตรงนั้นใหม่ นะครับ ซึ่งถ้าเราทราบข่าวเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะ inform ทางพี่ๆสื่อมวลชนให้เร็วที่สุด
ครับ นักข่าวชอบไว้เรื่องนี้นะ
มีเพิ่มเติมไหมคะคำถาม
อืม
มีไหมคะ
อาจจะไม่ใช่ข่าวที่รื่นเริงสักเท่าไหร่แต่มันก็เป็นสิ่งที่มองว่าในมุมหนึ่งคือมันเป็นการที่เราก็พยายามที่อยากจะทำให้ระดับของมาตรฐานของเราไปสู่สากลขึ้นอีกขั้นสำหรับอุตสาหกรรมมวยไทยของเรานะครับ
เอางี้มันเหมือนกันยึดเหรียญนะ ใช่ไหมอันนี้ผมว่ายังไงนั่นอยู่แล้ว แต่ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะโอลิมปิกนี่เขายึดเหรียญคืน เงินรางวัลก็ยึดด้วย
โอเค งั้นถ้าเกิดไม่มีคำถามแล้วอยากให้คุณปลายคุณเปรมฝาก message ถึง นักกีฬาทุกคนที่จะเข้ามาแข่งขัน
อืม ครับ ก็ นะเดี๋ยวเปรมปิดนะก็สำหรับนักกีฬาทุกคนนะครับที่จะเข้ามาแข่งขันไม่ว่าจะเป็นในวันลุมพินีหรือวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ อยากให้อย่างที่บอกนะครับก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทานที่คุณกินหรือคุณฉีดเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามไม่ว่าจะทำเพื่อการ รักษาการ recovery หรือว่าการที่จะเพื่อเรียกว่าเพิ่มความได้เปรียบในการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะครับแล้วก็เป็นความรับผิดชอบของนักกีฬาทุกคนที่จะต้องรู้ว่า สิ่งที่คุณกินสิ่งที่คุณเทคเข้าไปมีอะไรบ้างและสิ่งนั้นมันขัดกับ ใน list ของ สารต้องห้ามสารกระตุ้นต้องห้ามตรงนี้หรือเปล่า นะครับเพราะว่าทุกคนสามารถมีโอกาสที่จะถูกตรวจได้นะครับที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้เพราะว่าเรายึดตามหลักของความเป็นสากลตรงนี้จริงๆนะครับเพราะนั้น มันไม่คุ้มค่าหรอกครับกับการที่จะ เสี่ยงในเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ให้คนพึงระวังในสิ่งที่เรา take in เข้าไปให้เป็นพิเศษนะครับเพราะมันส่งผลกระทบ ตรงนี้กับอาชีพของนักมวยจริงซึ่งเราก็ไม่อยากที่จะทำ นะครับถ้ามันไม่มีความจำเป็นจริงๆที่เราต้อง เรียกว่าทำตามของมาตรฐานของความเป็นสากลของระบบกีฬานานาชาติสากลครับ
แล้วก็ มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราเวลาจะก่อนขึ้นแข่งขันเนี่ย เราทุกอย่างมันต้อง เป็นความแฟร์เพราะเราเป็นนักกีฬาที่เราขึ้นมาสู้นะครับความเตรียมพร้อมของร่างกายมันขึ้นอยู่กับนักกีฬาเองว่าคุณเตรียมพร้อมได้ขนาดไหนแล้วเพื่อมา perform ต่อหน้า ทุกคนในประเทศไทยทุกคนในทั่วโลกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระเบียบเพื่อให้ระบบของมวยไทยเนี่ย โตขึ้นเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ ได้ดูอยู่นะครับแล้วก็เป็นนักมวย ควรคิดดีๆ ก่อน ทุกครั้งที่เราจะทำอะไรไม่ว่าจะกินจะฉีดหรืออะไรเราควรจะศึกษาว่ามันมีผลกระทบ ต่อตัวเราเองไหมวันแชมเปี้ยนชิพไหม หรือประเทศเราไหม เนี่ยแหละครับเราถึงบังคับให้ในสิ่งนี้มันต้องเข้มข้นให้มากที่สุดเพราะไม่งั้นวงการของเราเนี่ยก็จะไม่มีการเดินหน้าไปมากกว่านี้นะครับ
โอเคขอบคุณมากนะ
นะครับ
ขอบคุณคร
นะครับขอบคุณทุกคนมากนะคัรับขอบคุณมากครับ
บ